วิธีการดาวน์โหลด PowerPoint จาก drive นะคะ คุณครูจะได้รับเมลนี้นะคะ ในอีเมลของคุณครูที่ได้แจ้งทางเพจมานะคะ ให้กดไปที่อีเมลนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้กดไปที่เปิดค่ะ ทีนี้ PowerPoint จะเด้งมาในหน้าที่เป็นแบบนี้นะคะ ฟอนต์จะเคลื่อนอยู่เพราะว่าอันนี้เราเปิดอยู่ใน Google Slide นะคะ อันนี้คือ Google Slide ยังไม่ใช่โปรแกรม PowerPoint นะคะ ดังนั้นเราต้องดาวน์โหลดไฟล์นี้ แล้วนำไปเปิดในโปรแกรม PowerPoint นะคะ วิธีการดาวน์โหลดก็คือไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ไปตรงตำแหน่งดาวน์โหลดอันนี้นะคะ ให้ดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ PowerPoint อันนี้นะคะ .pptx เนี่ยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ ทีนี้นะคะก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดเสร็จนะคะ กด Open File ค่ะ ไฟล์ก็จะเด้งมาที่โปรแกรม PowerPoint ของเรานะคะ ก็จะใช้งานได้ปกติค่ะ